Galahad, come in.
กาลาแฮทตอบด้วย
Galahad, acknowledge this is command.
กาลาแฮท ได้ยินช่วย ตอบด้วยนี่เป็นคำสั่ง
I read you, Percival.
ได้ยินแล้วโพเซ วอล
Enjoying a stroll in the park, are we?
เดินเล่นสนุกอยู่ละสิตอนนี้
Nothing quite like a chilly London morning to stimulate the senses.
ไม่มีอะไรชิลเหมือนอากาศหนาวตอนเช้าใน ลอนดอนแล้วล่ะ
Not to interrupt your little constitutional, but
ฉันไม่ได้จะเบรกนายนะแต่ว่าเราได้รับการยืนยันมาจากหลายฝ่ายที่
we have confirmation of multiple marks at Grosvenor Square.
จัตุรัสโกสเวเนอร์
What are our directives?
คำสั่งว่ายังไงบ้าง
Rendezvous at the United India House with Igraine and Lafayette and contain the threat.
ให้ไปที่ United India House กับอีเกรนแล้ว ก็ลาฟาเยต
Do you have it in sight?
และกำจัดผู้บุกรุกนายพอจะมองเห็นมันไหม อยู่ตรงไหนวะ สวัสดีครับคุณลองชม hackshoot Channel นะครับตอนแรกไม่ได้สวัสดีเพราะว่ามันคุยกันพอดีเลย <laughs> ตอนที่2แล้วนะครับต่อกันเลยทีเดียวเชียว ตอนนี้มันให้ผมมองอะไรวะ ให้กด L 2 ครั้ง โฟกัส ให้คุณโฟกัสอะไรวะ อย่าลืมปรับเป็น Full HD นะครับใครเพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับนี้ก็ต่อเนื่องจากตอนแรกเลยนะครับ โอ เค
Right in front of me.
คาสิละด้านขวานะของฉันเอง
Good. Assess the situation once there and proceed with caution.
ไปเช็คสถานการณ์แล้วก็ช่วยระวังตัวเองด้วย
Did Nicola provide you with armament?
แล้วนิโคลาได้ให้อาวุธกับนายหรือยัง
Yes,
Yes ให้มาแล้ว XXM2
SXM2 Falchion.
Good.
Precision
The Falchion's secondary ordnance should help.
โหสวยเลยครับปืน อย่างแจมครับปืนโบราณฮะ แต่ดู แล้ว
We may be pursuing Bedlamites,
ก็แอบทันสมัยอยู่นะ
but they remain civilians.
เราต้องตามหาพวกโรคจิตให้เจอ
Use non-lethal force whenever possible.
เขาเป็นแค่พลเมืองอย่าได้ทำรุนแรง
Understood.
ทำไม จำเป็น
Are you joining us?
I have a small matter to attend to.
รับทราบ แล้วนายจะมาแจมไหม ฉันติดภารกิจนะ
I'll find you afterwards.
ว่าจะตามไป สมทบทีหลังโอเคจะไปเดี๋ยวนี้
En route now. Galahad out.
โอเคครับนั่นก็เป็นเสียงของเพอร์ซิวัลครับก็เป็นน่าจะเป็นหัวหน้าชุดของกาลาแฮท น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ยังเล่นไม่ถึงแต่ผมคาดเดาประมาณนี้เพราะว่า เพอร์ซิวัลผมอ่านใน YouTube มาไปอ่านใน Google มันเหมือนมันจะแก่สุดในทีมฮะ เป็นผู้อาวุโส มา พร้อมจะลุยกันมานานแล้วสำหรับคนที่ดูตอนแรกไปแล้วก็มันจะไม่ค่อยเกี่ยวเนื่องเท่าไหร่นะครับเหมือนหนังครับเล่าตอนท้ายปุ๊บแล้วสลับมาเล่าตอนแรกครับไทม์ไลน์มันจะแปลกๆนิดนึงแต่ก็ผมว่าเล่าอย่างเงี้ยค่อนข้างน่าติดตามนะ โอ้โห ภาพสวยแท้เหลา นี่ครับดูข้างในอาคารฮะ อย่างสวย โอ้โหนิ่งมากครับ บอกตรงๆว่าไม่เสียดายเงินเลยครับขนาดเล่นไปแค่ 1-2 chapter เท่านั้นเอง
Morning.
พอบ้านนะครับสวัสดีตอนเช้า ผมจะไม่เน้นเก็บของนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาทักว่าพี่ทำไมไม่เก็บของ เฮ้ยทำไมไม่เก็บของ ไม่เน้นนะครับ เรามาเน้นเนื้อเรื่องแล้วก็ gameplay กันดีกว่า นะฮะ
Good day, sir.
นี่มันกวาดอะไรอยู่วะ นั่นคืออะไรลิฟต์หรือเปล่า น่าจะเป็นลิฟต์นะครับ ซ่อมลิฟต์อยู่ นี่อะไรเอ่ย อ่ะ เก็บมาครับ ดูจากกระป๋องน่าจะเป็นถั่วโกแก่
I'm on my way down to the street.
ตอนนี้เรากำลังจะลงที่ถนนนะครับ รับแซบ โอ้โดดไปเลย โอ้เย่โอ้โหกาลาแฮทได้แม่งชาวล็อกจริงๆ ลงธรรมดาเหมือนคนทั่วไปไม่ได้ครับ ต้องกระโดดข้ามฝั่งตึกมาครับ พลาดมามีนอนยิ้มอยู่ข้างล่างอย่างแน่นอน อ๋อมีทางลงอยู่ตรงนี้นี่เอง อย่าลืมนะครับ ใครดูแล้วชอบก็กด Subscribe เพื่อติดตามผลงานกันได้นะครับ ผมก็ใส่ใจทำทุกคลิปให้ดีที่สุดอยู่แล้ว นะครับ และเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกม Exclusive ของ PlayStation 4 นะครับ มีเฉพาะเครื่อง PS4 เท่านั้น
Galahad, Any word from Lafayette?
กระแท ได้ยินเสียงเราไหม ไม่นะ
Same here.
ที่นี่ก็เหมือนกัน อีกเกรนนะครับ
He's probably off somewhere gallivanting.
เขาน่าจะกำลังหลียิงที่ไหนสักแห่งหนึ่งอ้าวชิบหาย
Himself.
นั่นแหละเขา เลย
I know you're concerned.
ผมรู้ว่าคุณกังวลนะ แต่ขอให้เชื่อใจผมเถอะ ผมเป็นผู้ชายที่ดี
In any case, I have no time to look for him.
ถ้านายพูดแบบนั้นนะ ฉัน ยุ่งอ่ะฉันไม่ว่างไป
I'm assigning the last few constables to their posts.
คอยตามเขาหรอก เมื่อกี้ฉันไหว้วานให้ตำรวจเนี่ยติดป้ายประกาศไว้แล้วด้วย เกิดเหตุที่ไม่ดีขึ้นนะครับ อย่างที่เพอร์ซิวัลแจ้งมา ไอ้นี่มันนั่งร้องไห้ทำไมวะ เมืองค่อนข้างเงียบมากครับ ว่าแต่นี่อะไร อ๋อ เหมือนเป็น ขวดเหล้าแบบเหล็กนะฮะ มีปุ่มโยกให้ดูมุมนะฮะ มีปุ่มกระดกไหม ไม่น่ามีนะครับ เราวางก่อนแล้วกัน ถ้ามีปุ่มกระดกก็คงไม่ได้เล่นต่อครับ เมาแม่งตรงเนี้ย
Galahad!
กระแฮท
See that you cordon off the entire district and do it.
เจอแล้วครับ ฟังนะนายต้องปิด ล้อมเขตนี้ไว้ แล้วก็ทำแบบเงียบๆด้วยล่ะ กลัวประชาชนแตกตื่นนะครับ
How did you arrive here so quickly?
ทำไมมาถึงเร็วนักล่ะ
Skill, love.
ทักษะไง ที่รัก
I must admit, you do move fast for a man of your age.
อันนั้น ฉันยอมรับนะ นายเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าคนอายุ รุ่นราวคราวเดียวกัน
Nobody cares to be reminded of his decrepitude by a fair damsel.
อัศวิน น่ะเขาไม่แคร์เรื่องที่ผู้หญิงมาคอยเหน็บเรื่องอายุหรอกนะ
My lord, this damsel would never be so callous as to do such a thing.
แหมท่าน ชาย แม่สาวคนนี้ไม่ เคยจะทำสักครั้งเลยนะ
Sure is he. Would you ever?
แน่ละเธอไม่เคยทำเลย มันประชดนะครับแหมครับสองคนนี้น่าจะสนิทกันนะครับ
Who are the marks?
ใครเป็นคนก่อเรื่องอ่ะคราวนี้
Bedlamites running amok.
เป็นพวก โรคจิตวิ่งออกอาละวาดสิ
Percival thinks it could be a rebel subterfuge.
โพซิโวคิดว่าเป็นฝีมือของพวกกบฏมากกว่า
Let's hope you haven't lost your edge.
ฉันแค่คิดว่านายจะยังเทพเหมือนเก่านะจำไม่ได้เรื่องไงว่า
Remember who trained you.
He was the best
ใครเป็นครูของเธอ
in his day.
เขาเคยเก่งนะ หมายถึงในวันนั้นน่ะ
Was.
You're still pretty good.
เคยเก่งเนี่ยนะ นายก็ยังดูดีอยู่นะแต่ฉันดีกว่า
I'm better.
Yes, ma'am.
Igraine, come in.
คุยกันเร็วเหลือเกิน อีกเลนตอบด้วย
Acknowledge, Percival.
รับทราบโพซิวอล
Multiple escapees spotted at the east entrance of the United India Underground Station.
เจอผู้หลบ หนีหลายคนทางเข้าที่ตะวัน ออก สถานียูไนเต็ดอินเดียเข้าสกัดได้เลย
Intercept with caution.
ระวังตัวด้วย
Understood.
รับ แซบ
Come on, Gray.
มาเถอะเกร
Let's move.
เตรียมตัวออกตัวกันได้แล้ว นี่เป็น United India Square นะครับ เป็นจัตุรัส United India นะครับ
They say a group of mental patients escaped the London hospital.
โอ้ภาพสวยจริงๆฮะ
Not quite sure I believe it.
ใครบอกภาพไม่สวยจะตีตาแตกเลยตัวเธอ
With the
ภาพสวยจริงอะไรจริง นิ่งมากครับ ฉากแสงเงา
Been years since the last incursion into the city.
นี่ครับเสื้อผ้าพลิ้วครับเวลาวิ่งก็พลิ้วเลย แต่เสียอย่างเดียว letterbox เนี่ย
Once we're inside, don't let anyone else through.
<laughs> พอ พวกเราเข้าไปนะ อย่าให้ ใครผ่านเสื้อดีเป็นอันขาด
Sure you don't need help, love?
แน่ใจนะว่าเธอไม่ต้องการความช่วยเหลือที่รัก โอ้โห หยามหยาม
Do you mean a strong man to take control of things?
นายคงหมายถึงผู้ชายบึกบึนใช่ไหมที่คอยควบคุมทุกอย่าง
That's right.
Just stay out of our way.
ถูกต้อง งั้นนายไส หัวออกไปซะ
I'd hate for you to get shot by mistake.
ฉันเกลียดที่จะเห็นนายถูกยิงเพราะพลาดท่า
Trouble.
มีปัญหาเหรอ
The usual trigger-happy mercenaries.
ฉันว่าทหารรับจ้างพวกนี้ มันล้ำ
United India Company prefers its minions enthusiastic.
เส้นแล้วนะ United India ชอบหาคนไม่ เอาไหนมาทำงาน
The last thing we need is a band of hired guns causing more havoc.
สิ่งที่ฉัน ต้องการคือเอาปืนไปบุก ถล่มมันให้เละ
I've told them to remain on lockdown.
ฉันให้เขาปิดล้อมด้านล่างเอาไว้แล้ว โอ้โห แม่งละเอียดเว้ยผู้หญิงคนนี้ ได้เป็นเมียแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ มันคุ้มครองเราได้ทั้งชีวิต <laughs> ดุอย่างกับหมา <laughs> ไปครับ ลงไปด้านล่างเป็นน่าจะเป็น Underground นะครับ สถานี United India โอ้โห วิ่งหนีอะไรกัน เฮ้ย โอ้โห แต่ละคน แม่งวิ่งข้ามบันไดที3ขั้น4ขั้น อย่างไว โอ้โห โอ้ สวยมากเลยครับ นี่ผมเพลิดเพลินกับการดูภาพมันมากเลยครับ ฟินอะ ผมบอกเลยว่าดูยังไม่เท่าเล่นเองฮะ เล่นเองภาพสวยใน YouTube อีกครับ ลง YouTube ภาพมัน drop ลงนิดนึง เฮ้ย มีการฉุดกระชากลากถูครับ อ้าว เอ้ย โอ้โห ยิงเจ้าหน้าที่ตาย
Galahad, take cover!
หาที่หลบ อ้าว อ้าว ยิงต่อสู้ เจ้าหน้าที่
Let's get to work.
ได้เวลาทำงานแล้ว อะไร อะไรแล้ว เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะ อ๋อ ตอนนี้มันเป็น tutorial สอนครับ R2 ยิงได้ โอ้โห แบบ Uncharted ครับ ยิงแบบไม่ต้องเล็ง R2 เพียวๆ L2 เล็งเข้ากระบาลครับ เรียบร้อย
We're clear.
Move up.
อย่านะครับ นี่ hackshoot นะครับ hackshoot ชอบยิงหัวนะครับ เอาปืนมาเด้ เยอะ มีอะไรอีก โอ้โห ข้างนอกน่าจะเพียบครับ ต่ำๆเนี่ย3มาแล้ว อุ้ย มีม้าด้วย อ๋อ ทำลายรถม้าแล้วม้าก็หนีไปครับ
You two, get your asses over here.
โอเคโอ้โหเรียกพวกเพิ่ม ต้องการความช่วยเหลือ
Come on, go.
โอ้โห โจรไม่เรียกกำลังเสริมนะครับ ไป
Let's go, you bloody bastards!
มาเลย ตบก่อน นี่เอาหน้าฟาดบังเกอร์ อาจารย์ นี่แน่ บอกแล้วว่าชอบยิงหัว เอาหัวมาสิ เดี๋ยวผมต้องค่อยๆลุกคืบเข้าไปนะครับ กินแดมเข้าไปให้มันกดดัน มา เอาเจ้า โอ้โห มาทางขวา ออกมาเลย หัว นั่นแหละ โอ้เย่ เอ้ยนะ ใครยิง อ้าว ยืนหัวโด ยืนหัวโด นั่นหัวแตกสิครับ
Street clear. There are more in the courtyard.
โอ้โห การบังคับมันก็พลิ้วเหมือนกันนะครับแต่เวลากำบังนี่ผมยังงงๆอยู่ เอาหัวมาอุ้ยอู้ว้าววืดวืดวืดโอ้โหวืดวืดแบบต่อเนื่องไอสัตว์ โย่สวัสดีโซเชียลแคมนี่นะ ฮัชชาไอหัวโล้น ไม่หลบปืนกันเลยเรื่อยๆยังไงเนี่ยมานั่งให้โผล่ให้ผมยิงเฉยเลย อันนะยังโดนครับยังได้อยู่ หลบไม่เนียนเลยน้องตายซะ โอ้โหตายเกลื่อนครับ เขาบอกว่า เพอร์ซิวัลบอกว่าอย่าใช้ความรุนแรงนะยังไงเขาก็เป็นพลเมือง <laughs> ที่ยิงตายไป10 กว่าศพแล้วนะ <laughs> กลับไปจะโดนขังคุกไหมเนี่ย ทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า แต่ก็ไม่น่านะแม่งมีอาวุธครบมือทุกคนเฮ้ยมีหลบตัวหลบทำไม เอ้ยโอ้โหมีตัวประกันนะครับ ไอ้เวรเอ้ย แม่ง ไม่ได้นะครับปิดประตูไว้ซะก่อนแล้วทำไงล่ะทีนี้ อ่ะกูไปไม่เป็นเลยครับ เอ้ยมีเสียงอยู่ข้างในฮะ
They've locked the door.
ประตูมันล็อกจากด้าน ใน
I can hear more commotion inside.
ฉันได้ยินเสียงตูมตามมาจากข้างในอุ้ยโอ้โหนั่นไงตูมตาม เฮ้ย ไม่นะ
Hurry.
ยิงทะลุประตูมาเลย
More bedlamites inside.
รีบหน่อยนะมีพวกโรคจิตอยู่ข้างในอีกเยอะ เปลี่ยนปืนรอเลยครับผม อะไรเฮ้ยต้องเปิดประตูเองนะครับ เปิดเข้าไป R1 โอ้สตันนะครับ R1 แล้วยิงด้วย R2 เย่ ตัวประกันเป็นไรไหม โอเคหนีไปเลย ปลอดภัยละ โอ้ยเจ๋งว่ะ R1 เช็ดแค่ เหมือนยิงลมออกมาแล้วแบบคนที่โดนแม่งสตันแดกอุ้ย เอ้า อีซี่อีซี่ชื่อเล่นมันเหรอวะเป็นไรไหมน่ะ แม่งเอ้ย อะไรหยิบอะไร เฮ้ย โอ้โหแดกน้ำป้าเชงแก้โดนยิง อ่ะแล้วยังไงตรงนั้นโอ้โหแม่งเหวี่ยงคนลงมาเวรเอ้ย
God, they're slaughtering them.
พระเจ้า มันกำลังฆ่าเขากันใหญ่แล้วเนี่ย
Ready?
เอายัง
Let's get rid of this scum.
ไปเลยออกไปฆ่าพวกกากัน
Smoke grenades.
Right.
Smoke grenade ก็คือระเบิดควันนะครับถูกต้องแล้ว ระเบิดควัน จัดไปหนึ่งดอกครับระเบิดจะดูโบราณโบราณนิดนึงฮะหน้าตาเหมือนไอ้
All right,
ทุ่นโบลิ่งฮะ
let's go.
เช็ดเคโดนยิงแดกนะบ้าเชงหาย ตายแล้วเมืองนี้แม่งสุดตีนมียาประเภทนี้ด้วย ไอ้สองตัวนี้โอ้โห เย่สตันแดก ฮะอ่ะไปไหนอ่ะไปไหนกันหมดแล้วล่ะ โอ้โหอีเกรนเก็บหมดแล้วครับโอ้โห AI ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย อย่าเก่งมากเฮ้ยเดี๋ยวกูไม่มีอะไรยิง กูขอแล้วกันตรงนี้เย้เรียบร้อยโอ้ตัวไกลอ่ะหลบเนียนไอสัตว์หลบเนียน ตาย อ่ะเติมหูนั่งข้างๆลังกระสุนเลยครับ infinity และกูงานนี้ เย้ stun นะ stun แดก ไม่โดนว่ะโอเคโดนละ โอเคขอเติมกระสุนแป๊บนึง กระสุนเพียบนะครับงานนี้ อัชชายังไม่หมดอีก อย่างนี้ต้องประชิดตัว stun แล้วก็ special execution ชกหน้าไปทีนึง
There were more on the level above. We need to get up there.
โอเคครับเราต้องขึ้นไปข้างบนนะครับ ขึ้นข้างบน แล้วขึ้นยังไงเนี่ยลิฟต์อันนี้คือลิฟต์หรือเปล่าหน้าตาเหมือนลิฟต์ ลิฟต์นะครับ sense มันบอก แล้วทำไม ไม่เข้าโอเค
We should clear the second floor.
โอเคเราต้องขึ้นไปเคลียร์ชั้น2กัน ลิฟต์อ่ะปิดประตูซะ ไม่มีบันไดหรือว่าขึ้นบันไดจะเร็วกว่าไหม ขึ้นลงชั้นเดียวเสือกใช้ลิฟต์ครับไอ้สองคนนี้
Everything to your liking thus far?
ทุกอย่างเนี่ยนายชอบใช่ไหม
Quite.
เงียบไปเลย
Just another ordinary London morning.
ก็แค่วัน ปกติของลอนดอนในตอนเช้าก็เท่านั้นโอ้โหชิลจริงๆแน่นอนจริงๆนายนี่
Indeed.
Although I do hope that was only the beginning.
ฉันหวังว่านี่คงเป็นแค่การเริ่มต้นเท่านั้นนะ มองหน้ากันส่งสายตากังวลเล็กๆฮะ แต่ก็เหมือนจะมีความสุขที่ออกปฏิบัติหน้าที่ครับผู้หญิงก่อนเอาถุย <laughs> เขายิงกันมึงบอกให้เกียรติผู้หญิงไปก่อนเนี่ยนะ
Quiet.
เงียบเลย โอเคมีอะไรครับทางนี้
You think we'll get to shoot a few of them rich folk?
โอ้โห อ้าวไอ้หูมันยืนตรงนี้เลยเหรอ โอ้ยืนตรงนี้ก็หวานหมูสิจ๊ะ หมานี่ yeah melee attack ลงโอ้ยดังกรอบ ใส่หูฟังแล้วเสียงมันกรอบสะใจจริงๆครับท่านผู้ชม ยืนหันหลังไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนๆบ้างนี่ หักกู หักแขนครับท่านผู้ชมโอ้เย่ เชี่ย แม่งหักแขนเบี้ยวอ่ะ โหดสัตว์ เดี๋ยวกระบอกเล็กไม่ชอบใช่ไหมพี่มีอันใหญ่ โอ้จะตายครับตุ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 บครับตึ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 บ จะหลบไปไหน ไอ้ยะ เฮ้ยเชบ ฮะแวบโป้งโป้งนี่แหละ โอเค ห้องนี้เคลียร์แล้ว โอ้ ปืนสั้นครับ กระสุน เปลี่ยนเป็นปืนลูกโม่ครับ รีวอลเวอร์ ห้องนี้หรือเปล่า อ้าว ชิบหายทางตัน อีเกรนทางไหนต่อเนี่ย อ๋อ ทางนี้นะครับ เยี่ยมมาก เป็น AI ที่ฉลาดมาก ลอง back side ดูครับ นี่ครับ อุ้ย เยสเค โหมดนี้ทำได้โดยการกด L1 นะครับ เหมือนใช้ sense นักฆ่าครับ รู้จุดตายคู่ต่อสู้ครับ นี่ นี่ yes yeah โอ้โห โอ้โห เกลี้ยงไหม นี่ นี่ โอ้โห โชคดีที่ผมดูฝรั่งมาเล่นกันมา เล่นมาตอนหนึ่งก่อน <laughs> เลยกดเป็น <laughs> กด L1 นะครับ แต่ต้องรอให้หลอดขวามือด้านล่างมันเต็มซะก่อนถึงจะใช้ได้
You two.
นายสองคนน่ะ
Sir.
ว่าไงครับท่าน
Downstairs. There are civilians who need your assistance.
ลงไปข้างล่างนะมีพลเมืองต้องการให้นายช่วยเหลืออีกเยอะเลย
Yes, sir.
Sir, General Lafayette is in the next room.
ท่านครับ พลเอกลาฟาเยฟกำลังรอท่านอยู่ห้องถัดไป พลเอกลาฟาเยต
You're joking.
นี่ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ยืนหลีหญิงนะฮะ ไอเวน
Is there a single woman in this city you haven't tried to seduce?
มี สาวโสดในเมืองนี้คนไหนบ้างเนี่ยที่ไม่โดนไอหมอนี่เข้าไปหลี
It's your problem now.
คราวนี้ฉัน ว่านะตานี่เนี่ยมีปัญหาแน่ๆ
Do try not to lag behind.
ไปแล้วอีกเลนก็ไปอย่างไม่แยแสครับ
Lafayette.
ลาฟาเยส
Ah, monsieur,
ท่านครับ
this lady requires my attention.
สาวคนนี้ไงที่เขาต้องการความช่วยเหลือจากผมหูยมึงเนียนเลย
Marquis,
มาควิด
your attention is required elsewhere.
หน้าที่ของนายต้องดูแลคนอื่น ไม่ใช่ทำแบบนี้ โอ้โห โดน ดุนะฮะ
I assure you, mademoiselle, that only the vow of fidelity prevents me from accepting
ผมต้องไปทำตามหน้าที่ เลยไปตามคำเชิญของคุณไม่ได้
Oh, Marquis, you mustn't leave now.
ต้อง ขอโทษจริง ๆ โอ้ มาควิส คุณไม่ไปไม่ได้เหรอ
Unfortunately, my lady,
ช่าง โชคร้ายสาวน้อยของผม
my duty compels me elsewhere.
ด้วยหน้าที่แล้ว ผมจำเป็นต้องไป จุ๊บทีหนึ่งแล้วก็ไปฮะ โอ้ ไปแล้วฮะ ไว้เจอกันตอนหน้าครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับผม